โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Zone โฟร์ Extreme ท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับตัวละครนะผมมิสเตอร์ดุกอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานะครับผมรายงานการอัปเดต patch ใหม่นะครับผม วันที่นะครับผมหนึ่งกรกฎาคมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า patch ใหม่วันที่หนึ่งนี้มีอะไรมั่งนะครับผมไปดูกันเลยที่หน้าเว็บนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเว็บนะครับผมวันนี้ก็มาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับผมที่เห็นตามหน้าปกภาพเลยนะมันก็จะเป็น อ่าเหมือนจะเป็นชุดอ่าผู้คุมกับผู้เล่นนะครับผมประมาณนี้นะเออเราบอกชื่อไม่ได้นะเออ ก็ อันหนึ่งอันดับแรกนะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม rate คูณสองนะครับผมตู้ deco นะครับผมแล้วก็อัปเดต ไอเทมในตู้ deco ด้วยนะครับผมก็จะเป็นชุดอันนี้นะครับผม นี่ชุดใหม่นะครับอันนี้เป็นชุดผู้เล่นในชุดผู้คุมนะครับผม status โอ้โห status status ดีมากเลยนะครับผมใส่ครบสองส่วนได้ crit damage ห้าด้วย แล้วก็ชุดผู้คุมก็จะเป็นใส่ครบสามส่วน all attack หนึ่งร้อยยี่สิบ crit damage อีก เจ็ดจุดห้า เช็ดไข่โคตรดี โอเคเดี๋ยวเราคลิกนี่เนาะเข้ามาดูตรงในตู้ว่ามีอะไรมั่งนะครับผมก็จะเป็นของที่อัปเดตมาใหม่เนาะ ปึ๊บปึ๊บก็ประมาณนี้เนาะก็จะมีของ High ของ Unique ของ Rare โอเคแล้วก็จะมีเพิ่มเข้าใหม่ก็คือเป็นชุดอันนี้เนาะ นี่จะเป็นระดับ Legend นะครับแล้วก็มีกระทงอะไรเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ยูนง unique เอ้ย ultimate ดิ ultimate ก็จะเป็นชุดนี้นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้ครับผมจะกลับไปที่หน้าเดิมนะครับหน้าเดิมนะครับผมมาอันต่อไปนะผมอัปเดตไอเทมใน Drilling นะครับผมขุดหรือเปล่าเออในขุดโห มันจะเป็นหางจิ้งจอกป่ะระดับระดับ mythic นะครับผมโอ้ยฮิตสองร้อยห้าสิบเลยสเปรย์สองร้อยสามสิบห้า crit สิบห้า crit rate สิบห้าไอ้สิบสองจุดห้า crit damage สิบห้า special def สองร้อยยี่สิบ โอ้ย เอช พี S อ่า เอช พี สี่พันนะผม เอช พี สามพันเลยนะครับผมแล้วก็ปรับราคาไข่เซนลงนะครับผมจากหนึ่งล้านเป็นหกแสนนะอันเดี๋ยวนี้เราค่อยไปดูในเกมแล้วกันนะฮะ ก็อันต่อไปนะครับผมอัปเดตไอเทมในไข่เซนเอกนะฮะผม ไข่เซนเอกเนาะก็จะเป็นปีกมังกรสีม่วงโอ้ เช็ดเคสัญลักษณ์โคตรดี อันนี้ในไข่เซนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมนะครับผมว่า อยู่ในไข่ไหนอะไรยังไงนะครับผมใส่ครบสามส่วนนะผม crit damage ยี่สิบ all attack หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็มี H def ด้วยลบเจ็ดสิบห้าโอ้ สำหรับสายวอลนะครับผมชื่นชอบเลย H def เจ็ดสิบห้านะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นไอเทมไข่เซนมินิเซนนะครับผมอันนี้ก็ ในไข่เซนเหมือนกันแต่เป็นมินิเซนมินิเซนน่าจะ สองร้อย เค นะครับผมก็เป็นระดับ legend นะผมปีกมังกรแดงอันนี้น่าจะเป็นประดับปะอืมประมาณนี้นะครับผมตัด ก็ดีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ปรับ meta แก๊ง war ใหม่นะครับผมก็ เพิ่มเลือดของป้อมเล็กก็คือลูกแก้วนะครับผมจากห้าล้านเป็นแปดล้านนั่นเองนะครับผมก็คือสมัยนี้ก็อย่างว่าแหละเนาะของโหดอย่างเยอะ มันต้องเพิ่มเลือดแล้วครับผมต่อไปนะผมเพิ่มเลือดป้อมนะครับผม สิบห้าล้านนะครับผม จากสิบห้าล้านเป็นยี่สิบล้านนะครับผมป้อมใหญ่นะนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วการรี เอส พี เอช พี เป็นอ่าจากบ่อทั้งสองฝั่งนะครับผมหนึ่งเท่าจากหนึ่งเท่าเป็นห้าเท่าโอ้ห้าเท่าเลยนะครับ โอ้มันจะเด้งเร็วขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้ผมไม่น่าจะทดสอบให้ดูนะครับ ต้องไปรอดูแบบ ฟันวอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพิ่มจำนวนไอเทมโล่ป้องกัน E นะครับผมจาก สามชิ้นเป็นห้าชิ้นนะครับก็คือเพิ่มมาอีกสองชิ้นนะครับผม แล้วก็เพิ่มจำนวนไอเทม เผาค่า เอส พี นะครับผม ฝั่งละสองชิ้นนะครับผม อันเดิมอันเดิมสองชิ้นอันใหม่สี่ชิ้นนะผมเพิ่มมาสองชิ้นนะฮะ ต่อไปเป็นกิจกรรมล่าบอสตามลำดับไอเทมนะครับผมก็ เหมือนกิจกรรมรอบที่แล้วนะครับผมก็คือล่าบอสดันแดงนั่นเองอันนี้จะจะเป็นบอสอาร์บิสเกปนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่วันนี้นะผมถึงถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับผม ตัวอย่างบอสนะครับผมก็น่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับผมห้าร้อย หนึ่งพันนะผมคิวตามใครคิวได้ก็รับรางวัลไปอย่างเช่นหนึ่งร้อย คนที่คิวอ่าในรอบที่หนึ่งร้อยก็ได้เบ็ดไปนะครับผมก็ประมาณนี้เก้าร้อยพันหนึ่งก็ได้เบ็ดไปนะครับ ถ้าใครคิวครบตอน สองพัน นะครับผม ก็จะเปลี่ยนรางวัลเป็นอันนี้นะครับผมครบ นะครับผม สองพัน ครั้งแรกก็จะได้ผมอันนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า จนมาถึงครั้ง ที่เก้านะครับผมโหได้ของดีนะอันนี้ก็ดีนะไอ้คอสมิกอ่าชายานะครับผม โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไป รู้จักกับนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นี่เลยนะครับผมก็จะเป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะครับผมเฮียเปาแลกโปรนะครับผมก็คือ น่าจะเป็นจากได้ได้จากการเติมโปรโมชั่นนะครับผมวิธีแลกไอเทมด้วยคูปองจากโปรโมชั่นนะครับผม คูปองที่ใช้นั้นก็คือว่า เปาโปรโมชั่นเหรอ <laughs> โปรโมชั่นนะครับผมคูปองนะฮะก็ นั่นจะใช้คูปองหกอันนะครับผมนี่ก็แลกประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูในเกมนะครับผมว่า เฮียแกจะมีอะไรให้แลกมั่งนะครับโอเคเดี๋ยวใช้อะไรแลกมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เฮียเปาเปาแลกโปรนะฮะก็ประจำอยู่ ข้าง อ่า อาเขตโฮเทลนะครับผมตรงนี้เลยน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเออเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับผม เป็นได้จากการเติมโปรโมชั่นนะฮะผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอันต่อไปนะครับผมอันต่อไปจะเป็นนี่เลยครับผม Super Zone Four นะฮะผม เปอร์ Zone Four นะครับผมเป็นโปรโมชั่นเติมเหมือนกันนะครับผมเติมสามร้อยได้สิทธิ์สามสิทธิ์นะครับผมเติมหมื่นหนึ่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสิทธิ์นะครับผม อ่าโปรโมชั่นนี้นะผมเข้าร่วมโปรโมชั่นเติมสะสมครบห้าหมื่นด้วยนะครับผมเติมครบห้าหมื่นได้อีก ห้าสิบสิทธิ์นะฮะอืมก็สามารถไปเติมกันได้นะครับผม อ่าไม่มีตังค์เล่นให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมชุดก็จะเป็นชุด Super Zone Four สูตรนะครับผมก็จะเป็นเสื้อ นี่จะเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อ Zone Four นะครับ Super Zone Four นะกางเกงเท้า เดี๋ยวพาไปดูในเกมเพราะว่าผมก็ใส่อยู่นั่นเองนะครับผมอันนี้โบนัสนะครับผมก็จะเป็นโบนัส วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหานะครับผมก็ตอนนี้ยังได้อยู่นะครับอ่าใส่ครบสองส่วน all attack ร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ครบสี่ส่วน all attack ร้อย crit damage เพิ่มอีกยี่สิบนะครับผม หลังจากนั้นนะผม Super Zone Four ถูกปรับนะครับผมเหลือแค่สองส่วน all attack ห้าสิบแล้วก็ใส่สี่ส่วนเหลือแค่ crit damage เจ็ดจุดห้านั่นเองนะครับผม ก็ภายในตู้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมของที่ให้แลกนะครับผม ปึ๊บนี่ก็เดี๋ยวผมเข้าไปหน้านี้ให้ดูแล้วกัน อืมหน้าเล่นนะครับปึ๊บ ซึ่งหน้าหน้าเล่นตู้โยกก็ประมาณนี้นะ login เข้าไปแล้วก็ ไปเล่นนะครับผมก็อย่าลืมเติมเงินกันก่อนนะฮะผมก่อนที่จะไปเล่นนะครับผมไม่งั้นไม่ได้สิทธิ์เล่นนะครับผมก็ ใครที่ชอบแบบ ชื่นชอบแบบสุ่มดงสุ่มดวงนะครับผมก็ไปไปหาเล่นได้นะครับผม โอเคโปรโมชั่นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยสามารถ มาดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมโปรโมชั่นทั้งหมดนี้เลยนะครับอยู่ในนี้หมดแล้ว ใครอยากได้อะไรก็มาจัดกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่า ชุดเท่ขนาดไหนนะครับผมแล้วก็เฮียเปาโลจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ไคเซนจะมีอะไรมั่งนะครับผมไปเลยนะครับผมหน้าเกมนะนี่เราก็มาอยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยผมชุดที่ผมใส่ก็คือ Super Zone Four นั่นเองนะครับผมเป็นไงโคตรเท่นะผมแต่งตัวใส่กับ เซต Cosmic นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยฮะ อ่าชุดก็ ประมาณนี้ครับผมชุดนี่ประมาณนี้ ส่วนไอชุดผู้คุมนะครับผมชุดผู้คุมกับผู้เล่นนะฮะเดี๋ยวผมค่อย ไว้รีวิวเป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมอันนี้ขอรีวิว patch อัปเดตก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ อ่าเมือง เอากันนะครับผมปึ๊บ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 นี่เลยตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมมาดูกันว่ามีอะไรให้แลกมั่งนะครับ ก็จะเป็นสว่านหนึ่งหัวนะครับผมแล้วก็สว่านสองหัวนะครับแล้วก็สว่านสามหัวนะครับ โอ้ของดีเลยนะครับผมใครที่เติมโปรโมชั่นก็จะได้นะครับผมแล้วก็เอามาแลกหรือว่าเอาตั๋วไปขายก็ได้นะครับ ตั๋วสามารถแลกเปลี่ยนได้นะ เออเฮ้ยอันนี้อันนี้น่าแลกนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่มีขายนะครับผม โอ้มีที่ล็อกตรงล็อกตัดด้วยว่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยว่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเฮียเปาแลกโปรนะครับผมก็ หน้าเข้มๆเก๊กหล่อเก๊กรวยนะผมใส่สักหมัดดีไหมเนี่ยโอ้โห ใส่สักหมัดดีไหมอืมรู้จักรู้จักซูเปอร์ Zone Four เปล่าเองรู้จักซูเปอร์ Zone Four เปล่า เฮ้ยเองทำแบบนี้ได้ไงมันน้องโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูไข่เซนกันนะ ปึ๊บนี่เลยนะครับผม ไข่เซนนะครับผมนี่นะครับไข่เซนอันนี้ไอ้มินิเซนนะครับผมก็จะเป็น ข้างในนี้ครับ นี่ก็จะมีมังกรแดงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีเป็นของจิปาถะ อี พง อี พี นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเป็น อ่าไข่เซน วี ไอ นะครับผมก็ จะมีปีกนะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ปีกประดับนะครับผม หนึ่งขีดก็จะเป็นปีกนะฮะ แล้วก็ปีกเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ประดับปีกนะครับ ไม่รู้ว่าประดับไม่รู้ปีกนะฮะเออพูดมั่วซั่วไปหมดนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมไข่เซนก็ลดราคาจากหนึ่งล้านเหลือแค่นี้นะครับผม อ่าแล้วก็มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมดูกันนะครับผมไม่น่ามีแล้วนะผมการอัปเดต patch ก็มีประมาณนี้นะผมอย่าลืมไปเติมโปรนะครับผม โคตรดีโคตรลั่นนะครับผม อืมส่วนของแรกฝั่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมอัปเดตมาใหม่นะ อืมอันนี้ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมก็การอัปเดต patch ก็มีเพียงเท่านี้นะผมชุดเป็นไงชุดผมเฟี้ยวปะนี่ผมแต่งตัวประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นไงใส่กับคอสมิกโคตรเท่นะครับผมวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวชุดนี้นะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็นชุดผู้คุมกับผู้เล่นนะครับผมได้จากทีมงานมานะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันนะผมคลิปหน้านะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับทุกคน